สวัสดีครับผมก็ตอนนี้นะครับเนาะผมก็อยู่ที่วัดปู่สี่สิบครับผม จะมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องนะครับเนาะเพราะว่า ปู่ว่า ปู่จะไปมื้อนี้ครับผม ปู่โทรหาเนาะครับเนาะให้ฟ้าวมากครับผม เพราะว่ามียูทูบเบอร์หลายช่องมาเฝ้าปู่อยู่ครับผม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ก็ให้เป็นแนวทางในการรับชมเนาะครับเนาะ ก็มีญาติโยมครับผมแฟนคลับพหัสครับผมมาจากโคราชเนาะครับผม มาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภกับปู่ครับผม มาจากอำเภอเมืองเนาะครับเนาะ ที่ จังหวัดนครราชสีมาครับผม
สีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติตัสมาธิรังโสทะเย
ทำพิธีเปิดดวงครับผม
สาธุสาธุสาธุกัมเมจาริสาธุติสหตเตกันตระเตมาเนทีเประหิจะคัมเมจะอารามาเตเตภุมมาจยันตุเทวาชลธรรมวิคัมเมยกะคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยามโมเนวะระวะจนังสาทโวเนสุนันตุธรรมสวรรณกาโลอายุมัทธา ธรรมสุวรรณกาโลอายุมัทธาธรรมสุวรรณกาโล อายุมัทธา คือบอกชื่อนามสกุลทุกคน
กวมพกามาศมงคลค่ะ
คุณวรวานิธิพงศ์
นี่ครับปู่กำลังทำพิธีเปิดดวงนะครับเนาะ เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภ ให้คนที่มาใดครับผมคนที่มาใดก็มาด้วยครับเด้อ มาหาปู่นะครับเนาะ ถ้าสนใจบูชาหลวงปู่ทวดนะครับเนาะถ้าใครบูชาเหรียญมาแล้วผมจะนำรายชื่อไปให้ปู่เปิดดวงให้ครับผม
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหันต์
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
อะหังกิงนะโข
อหังจิงนะโข
มะยาปิโว
มยาปิโว
เอหิเอธา
เอหิเอถะ
มนุสสา
มนุสสะ
อิทธิปุริโส
อิทธิปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
พรหมป สันตัง
พมมะปริสันตัง
ปิยะกัตตยัง
ปิยะกัตตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
ปริสัทธา
ปริสัทธะ
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
พุทธังบังเกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
อะหังกินนะโข
อหังจิงนะโข
มะยาปิโว
มยาปิโว
เอหิเอธา
เอหิเอถะ
มนุสสา
มนุสสา
อิทิปุริโส
อิทธิปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
พรหมปริสันตัง
พมมะปริสันตัง
ปิยะกัตตยัง
ปิยะกัตตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
ปริสัทธา
ปริสัทธา
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
พุทธังบังเกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกพระอรหัง
เปิดโลกพระอรหัง
อะหังกินนะโข
อหังจิงนะโข
มะยาปิโว
มายาติโว
เอหิเอธา
เอหิเอถะ
มนุสสา
มนุสสะ
อิทิปุริโส
อิทธิปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
พรหมปริสันตัง
พมมะปริสันตัง
ปิยะกัตตยัง
ปิยะขัตตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
ปริสัทธา
ปริสัทธา
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ สาธุนะครับเนาะ นี่ครับผมเนาะหลังจากปูทำพิธีเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภให้แฟนคลับทั้งช่องแล้วครับผมปูกะวงกบให้แล้วครับผมวันนี้ นี่ครับผมสามศูนย์สามแปด เจ็ดสี่นะครับเนาะวงกลมไปที่เจ็ดสี่เม็ดเดียวครับผมนี่ครับ ล่างอย่างเดียวกลับด้วยนะครับเด้อปูวานะครับเนาะ วิ่งหนึ่งวิ่งสาม วิ่งเจ็ดครับผมวันนี้วิ่งสามตัวนะครับเนาะ ตามนี้ครับผม แคปหน้าจอครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ